สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้บ้านไร่ไดอารี่นะคะ จะพาทุกคนมาทำสมุนไพร ไล่ลมพิษนะคะ ส่วนผสมก็จะมีใบถั่วแฮนะคะ ทางภาคอีสานเขาเรียกใบถั่วแฮแต่ไม่รู้ว่าภาคอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นใบมะเขือพวงนะคะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะมีขนเนาะ แต่ว่าถ้าเราเอามาต้มอาบแล้วเนี่ย คือมันจะไม่มีความคันหรือระคายเคืองสำหรับขนของใบนะคะ เราสามารถเก็บเอาไป กะปริมาณก็ได้ สักกรัมหรือ2กรัมก็ได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่เป็นเยอะๆก็แนะนำให้เก็บใบมะเขือพวงค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ใบถั่วแฮก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ของเราก็จะมี อีกสูตรหนึ่งนะคะ เขาก็จะบอกว่า ให้เอาใบไผ่นะคะ ผสมลงไปด้วย ใบไผ่ก็ กะปริมาณได้เลยนะคะทุกคน เราไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ เราสามารถกะปริมาณได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้นะคะ เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ 2-3 รอบก็ได้นะคะ ล้างให้สะอาด แล้วเราก็จะทำการต้มนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ ที่เราใช้อยู่นะคะ ปกติเราจะใส่ใบฝรั่งลงไปด้วยนะคะ แต่วันนี้หาเก็บใบฝรั่งยังไม่ได้นะคะ เราก็จะมีส่วนผสม อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ใส่ผสมลงไปด้วย นั่นก็คือกลีบบัวนั่นเองนะคะ อันนี้ของเราสำหรับกลีบบัวนะคะ ถ้าเราเก็บได้เยอะ เราก็ใส่เข้าไปเยอะหน่อยนะคะ ของเราอันนี้คือเราแบ่งเอาไว้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทำเมี่ยงไปนะคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เราก็จะล้างส่วนผสมทุกอย่างนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ เตรียมภาชนะในการต้มนะคะ บ้านไร่ไดอารี่เราจะต้มเป็นใช้เตาถ่านนะคะ เราไม่ได้ใช้เตาแก๊ส แต่ท่านไหนที่ไม่สะดวก ถ้าทำงานอยู่ในเมืองหรือไม่ได้มีพื้นที่ที่เหมาะกับการก่อไฟใดๆนะคะ เป็นการรบกวนเพื่อนบ้านเราก็สามารถต้มใช้เตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ แล้วเราก็ได้ส่วนผสมเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นหม้อที่เป็นหม้อนึ่งนะคะ ภาคอีสานเขาเรียกหม้อนึ่ง ใช้เป็นหม้อนึ่งข้าวนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ใส่เข้าไป ส่วนน้ำนะคะ กะปริมาณได้เลย ก็คือใส่ให้ ท่วมตัวสมุนไพรนะคะ ใส่น้ำให้ท่วม เพราะว่าเราจะอาบ อันนี้คือ เราเป็นทั้งตัวนะคะ ขึ้นตั้งแต่ศีรษะ ถึงปลายเท้าก็จะใช้น้ำเยอะหน่อย แล้วก็นี่เลยค่ะ ของเราเป็นเตาถ่านนะคะ ขึ้นตั้งเตาได้เลย แล้วก็กดเขาลงไปหน่อย ใช้ฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็จะมารอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จก็คือจะมีการเคี่ยวสมุนไพรด้วยนะคะทุกคน เคี่ยวสมุนไพรให้ตัวสมุนไพรเนี่ยเขาออกฤทธิ์ก่อนนะคะ ให้ตัวยาเขาออกฤทธิ์ก่อนด้วยความร้อนนะคะ จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของสมุนไพรทุกๆตัวนะคะ เราก็หมั่นเปิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาล้นนะคะ เขาฟูขึ้นมาสมุนไพรนะคะ เราหาไม้หรือภาชนะอะไรก็ได้ เป็นมาใช้ในการกดนะคะ กดลงให้เขาจมลงไป สมุนไพรจะได้ออกมาให้ทั่วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะทุกคนประมาณนี้ เรารอนะคะ เคี่ยวประมาณ เราใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ตัวสมุนไพรออกมาเยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้ตัวสมุนไพรออกมาเยอะหน่อย นี่เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการต้มรอบแรก สีเขาก็จะยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ สีจะยังไม่ เนี่ยค่ะ จะออกเหมือนสีเป็นชา ใครจะต้มทั้งหมดเนี้ย ทั้งกินด้วย ทั้งอาบด้วย ก็ได้นะคะ เพราะเป็นสมุนไพรที่สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน พวกผดผื่นคันต่างๆ ทั้งหลายนะคะ สีน้ำจะเป็นแบบนี้ พวกผดผื่นคันต่างๆทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นลมพิษ จะเป็นการแพ้ ไม่ว่าจะแพ้เครื่องสำอาง แพ้สารเคมีหรือว่าขนที่เป็นเกี่ยวกับตัวหนอนหรืออะไรที่เป็นตุ่มขึ้นมา สามารถที่จะใช้สูตรนี้ สูตรเดียวกันได้เลย สำหรับความร้อนของน้ำนะคะ พอเราผสมลงไปแล้ว คือร้อนเท่าไหร่ เราทนร้อนได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะคะ ทุกคน เอาเท่าที่เราทนได้ ไม่ได้มีสูตรตายตัว แต่แนะนำว่าคืออยากให้ใช้ความร้อนให้เยอะหน่อย เราทนได้แค่ไหนก็คือผสมไปแค่นั้นนะคะ ทุกคน อันนี้วันนี้เราจะอาบกลางแจ้งนะคะ ทุกคน เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนหน่อย เราจะอาบกลางแจ้งนะคะ น้ำตัวนี้นะคะ สีนี้คือเราผสมนะคะ หม้อนี้เราผสมใบฝรั่งเข้าไปด้วย สีเขาก็จะเข้มข้นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นการต้มรอบที่2แล้วนะคะ ทุกคน อาบไปจนกว่าผื่นจะยุบนะคะ สำหรับเราเราอาบอยู่แค่2ครั้งก็หายแล้วค่ะ ก็ไม่ขึ้นอีกเลยนะคะ